อัดหน้าจอจาก <laughs> มือถือนี่แหละครับ พอดีวันนี้ผมได้ติดต่อจาก เอ ไอ ท่านหนึ่งนะครับ ขอขออนุญาตไม่ไม่ออกนามแล้วกันนะครับ จะลองทดสอบ เอ ไอ โดยการให้ไปเล่นใน PlayOK เนาะแล้วก็เป็นเกม ห้า นาทีนะฮะ แล้วก็ โดยจะต่อเวลาให้นะครับ โดยให้ผู้เล่น PlayOK ใช้เวลา ห้า นาที แล้วก็ เอ ไอ ใช้เวลาเพียง สาม นาทีเท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าในเกมเนี่ย เวลาในเกมลดลงข้างบนที่เราเห็นเวลาเป็น ห้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ เวลาเล่นจริงๆเนี่ย ถ้า เอ ไอ เวลาเหลือ สองจุดศูนย์ศูนย์ แล้วยังไม่สามารถชนะได้เนี่ย เอ ไอ จะกดยอมแพ้ให้เลยนะครับ นั่นเท่ากับว่าผู้เล่นมีเวลา ห้า นาที เอ ไอ มีเวลาเพียง สาม นาทีเท่านั้นนะครับ ถ้ายังไม่ชนะถึงแม้เกมจะเป็นต่อนะ เอ ไอ สาม นาทีแล้วเนี่ยใช้เวลาหมดไปแล้วเนี่ยเกมเป็นต่อแต่ไม่ชนะ กดยอมแพ้ทันที โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะฮะ อ่ะ มาแล้วครับตอนนี้นะครับ เอ ไอ อยู่ฝั่งขาวนะครับ ผู้เล่น PlayOK อยู่ฝั่งสีดำ เอ ไอ เริ่มเดินแล้วครับ เอาละครับ ขึ้นโคน ขึ้นเบี้ยคู่นะฮะ เอาละครับ ตามสูตรแล้วครับ เดินเบี้ยมาป้องกันนะครับ อ้าว มา มาครับ โอ้ ผมพากไม่ทันเลยนะครับ ในเกมเร็วมากครับ เดินเร็วด้วย เกมเร็ว เดินเร็วนะครับ เพื่อนๆก็ดูแล้วกันนะครับ ผมจะพูดเป็นจังหวะบางท่อนเท่านั้นแล้วกันนะครับ อืม โอ้โห เดินกันเร็วนะครับ ทั้งคู่เลย ทั้งคู่เลยเป็นม้ามังกรกับม้าเทียมนะฮะ ตอนนี้ อือหือ ยังหมากสวยๆทั้งคู่เลยนะครับ ทีมไล่มาครับ เอ ไอ ถอยกลูดนะฮะ เอ ไอ แหมท่านนี้บุกดีนะครับเนี่ย หมากดำเดินดีทีเดียวนะ ป้องกันเหนียวแน่นมาก ดูท่าทางจะทำอะไรลำบากเหมือนกันนะครับ เอ ไอ นะครับ เอาละครับ ขึ้นม้าไปแล้วฮะเอาละครับ โครงการจะซ้อนเรือแล้วครับ ดูท่าทาง เอาแล้วครับ ม้าโดดไปไล่เรือครับ ไล่โคนด้วยนะครับผม อ๋อ โคนมีม้าผูกอยู่ไม่กลัวนะครับ ผูก โอ้โห ผูกแบบนี้เรือเป็นไงครับนี่ ผู้เล่นโอเค น่าจะโดนเรือ โดนจับนะครับ โดนม้าจับนะครับ กินไหมครับ เอ ไอ เอ ไอ กินครับ แล้วก็มากดขุนต่อนะครับ ต้องผูกนะครับ แต้มนี้ นะครับเกมเร็วครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับถอยเรือกลับไปนะครับ ในระหว่างที่ผมอัดหน้าจอถ้ามีเสียงก็ เอ็ม ไอ ต้องขออภัยด้วยนะครับช่วงนี้ฝุ่นเยอะเหลือเกินนะครับบ้านเราประเทศไทย นะฮะโดยเฉพาะเชียงใหม่นะครับตอนนี้ขึ้นชื่อว่าติดอันดับโลกเลยนะฮะอันดับหนึ่ง ในส่วนของหมากดำก็พยายามเซฟแล้วนะฮะตอนนี้นะครับอ่าพยายามยันหมากกันไว้นะฮะ เวลาตอนนี้เหลือพอกันเลยนะครับอือหือ พยายามจะเดินล้อแล้วครับแล้วก็พยายามยันหมากแล้วครับหมากดำเนี่ยมีเทคนิคนะครับ ถือเป็นแท็กติกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับในการเดินหมากเพื่อให้เสมอนะครับ เรามาดูกันครับว่า จะยันเสมอได้ไหมนะครับสำหรับหมากดำแล้วก็ เอ ไอ เนี่ยจะมีช่องทางในการบุกได้ไหมเหมือนกัน เอาละครับเดินเรือยึกยักแล้วครับตอนนี้นะฮะ อืม เอ ไอ ก็เหมือนจะทำอะไรไม่ได้เหมือนกันนะครับ อืม เอ ไอ ก็ไม่กล้าบุกไม่กล้าเสี่ยงเหมือนกันนะครับอืม ผู้เล่น พี โอ เค หมากดำก็สบายแล้วครับ เดินเลยอย่างเดียวพอ <laughs> ไม่เดินอย่างอื่นแล้วครับตอนนี้นะฮะเวลาก็ ดีกว่าด้วยนะครับโอ้เดินเร็วมากๆนะฮะ หมากดำ เอ ไอ ยังเดินไม่ทันเลยครับแบบนี้นะฮะชนะแน่ๆนะฮะชนะ เอ ไอ แน่นอนนะครับผม เอ ไอ ทำไม่ได้เลยครับ เอ ไอ นะฮะ น่าสงสาร เอ ไอ มากเลยนะครับ ตอนนี้ เอ ไอ จะเหลือเวลาอยู่ประมาณ ห้าสิบสอง วินาทีเท่านั้นนะฮะ ทำอะไรไม่ได้ถือแพ้เลยนะครับ เป็นไงล่ะครับ เปิดมาเกมแรก เอ ไอ แพ้เลย <laughs> เอามาไปแล้วครับผม ยังไงครับ ไม่บุกนะฮะ เอ ไอ ไม่ยอมเสี่ยงนะครับผม ไปแล้วครับ ลุกแต้มนี้เข้าไปต้องกินนะครับผม เอาละครับ จะเกิดอะไรขึ้นม้าหมดแล้วนะฮะ เอ ไอ นะครับ อือหือ โครงการของเขาจะไปลุมกินเบี้ยริมหรือเปล่า เรามาดูกันนะฮะ ขึ้นโคนแล้วก็จะต้องมีการซ้อนเรือนะฮะ ไม่ซ้อนครับ ยังลีลาอยู่นะครับ อืม เหลือเวลาเพียง ยี่สิบสี่ วินาทีนะฮะ แน่นอนแล้วว่า เอ ไอ เนี่ย สีขาวนะครับ แพ้เวลาแน่นอนนะครับ ตามเงื่อนไขแค่ สาม นาทีนะครับผม เวลาจะหมดในอีก สิบ กว่าวินี้แล้วนะครับผม อีก แปด วินาทีนะครับผม เอ ไอ ยอมแพ้ไปแล้วนะครับผม เยี่ยมมากนะครับ ผู้เล่นท่านนี้นี่ดึงเวลาได้สวยงามมาก ตอนนี้ผู้เล่นในห้องเยอะเลยนะครับผม รอชมเยอะมากนะฮะ <laughs> เอ ไอ กล่าวขอบคุณผู้เล่นท่านเมื่อกี้ด้วยนะครับ เดินได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ แล้วก็ชนะได้ตามเงื่อนไขด้วย มาครับผมเกมที่สองมาแล้วครับ เหมือนเดิมเลยครับ กติกาเหมือนเดิมนะครับ เกมแรก เรียบร้อยผ่านไป เกมที่สองมาดูกันต่อนะครับ โอ้โหแล้วครับ โคนไหลมาเร็วมากนะครับ หมากดำมาขึ้นมาด้วย เดินเร็วทั้งคู่นะฮะ เกมเร็วนะครับ ระหว่าง ใช้เวลา ห้า นาทีกับ สาม นาทีนะครับ หมาซ้ายครับ โอ้โห สวยงามมากครับ นานๆจะได้เห็นหมาซ้ายเดินหมากดำนะครับผม แล้วก็ตั้งรับม้าเทียมขึ้นเบี้ยคู่ขึ้นไปนะครับ เอ ไอ เอาละครับ พร้อมแล้วครับ ผู้หมากดำนะฮะ หมากดำพร้อมลุยแล้วครับ เรือมากด อืม เรือมาช่วยนะฮะ เวลาช่วงต้นกระดานยังโอเคครับ ถ้าใช้เวลาพอๆกันเลย อืม ปูสามขึ้นมากินตัดเข้าไปครับ เป็นยังไงบ้าง <coughs> กินกันอุตลุดนะครับเกมนี้เนี่ยอาจจะได้เห็นลักษณะเกมที่ เปิดฉากลุยกันเลยนะฮะทั้งคู่นะครับ จะไม่มีการยันกันแต่ก็ยังยันได้อยู่นะหน้าเบี้ยเนี่ยลักษณะเนี้ย ยังสามารถยันเสมอกันได้อยู่หรือหมากดำอาจจะทำชนะได้เหมือนกันนะครับมีแต้มทำทั้งคู่ นะครับ อืมม้าซ้ายจะบุกยังไงต่อดีนะครับ ค่อนข้างโล่งแล้วนะครับตอนนี้นะครับเบี้ยก็น่าจะไม่ยันกันแล้วนะฮะในเกมนี้แลกม้ากันเลยนะครับอืม กินอุตลุดนะฮะตอนนี้นะครับผม ระวังมีแต้มลุกคาดนะครับหมากดำ ต้องขยับเรือขยับขุนเอาละครับป้องกันได้แต้มนี้ ยังเล่นกันได้อยู่ครับโคนก็ดีนะครับหมากดำแล้วก็ เอ ไอ ก็เหมือนจะไม่มีอะไรบุกเท่าไหร่แต่ก็มีเรือ ข้างล่างนะครับคอยสนับสนุนอยู่นะฮะ หมากดำท่านนี้เดินหมากค่อนข้างรัดกุมเลยนะครับถึงแม้จะเป็นเกมเร็วนะครับอืม เวลาผ่านไปตอนนี้นะฮะ เอ ไอ เวลาดีกว่านิดหน่อยนะฮะ เปิดลุมกินโคนแล้วครับผมแต้มนี้หมากดำต้องแก้ไขถอยกลับไป ช่วงนี้ผมเองต้องห่างหายจากวงการไปนิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้สายตาไม่ดีแล้วนะฮะ เนี่ยตอนนี้ผมนั่งดูหน้าจอเนี่ยนะครับมือถือเนี่ยอัดหน้าจออยู่เนี่ย เราต้องใช้ระยะที่มองใกล้ใช่ไหมมัน พอดูหน้าจอเสร็จแล้วหันไปดูอย่างอื่นที่เป็นสภาพแวดล้อมจริงๆมันเบลอไปหมดเลยครับตอนนี้สายตาแย่มากเลย ด้วยอายุเราของเราแล้วด้วยเนาะโซเชียลสมัยนี้ด้วยเราใช้จอนะค่อนข้างเยอะ โอเคครับมาต่อที่เกมดีกว่า เอ ไอ ทำท่าจะไปหรือเปล่าอ่าเบี้ยริมไปแล้วครับหมากดำตีซ้อนเรือขึ้นมานะครับอืม เกมเร็วทั้งคู่ครับกินตัดออกมาแล้วครับโคนไล่ไหมไล่ครับกินตัดเลยฮะเปิดทางให้เรือออกไปหรือเปล่าหรือจะไปจับกินเบี้ยกินโคนโอเค เรือไปจับโคนแล้วครับแต้มนี้ แล้วถ้าทางโคนจะไหลต่อได้ไหมเอาขุนมาผูกนะฮะ โคนไหลขึ้นไปแบบนี้อันตรายนะครับ <coughs> ต่อเลยครับผม ถอยแต้มนี้อ๋อครับกินเข้าไปครับผมอืตอนนี้ลักษณะแล้วนะครับเอาตามรูปเกมเลยนะ ถึงแม้ว่าหมากดำจะมีเรือคู่มาคอยป่วนอยู่แต่ว่า ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันนะฮะ ในขณะที่ เอ ไอ เนี่ยหมากพร้อมกว่านะครับทางต่างๆมีหงายมีเรือพร้อมที่จะออกไปเล่นทั้งสองลำเลยนะครับตอนนี้ขึ้นไม่ได้นะครับต้องลงอย่างเดียวนะฮะลงออกไปนี่เจอลุกเข้าไปนี่แน่นอนเลยนะฮะถ้าเอาม้าปิดโดนกินฟรีอีกนะครับเรียบร้อยไหมครับแบบนี้ เอาละครับเรามาดูกันครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับจะจบได้ไหมนะฮะในตอนนี้ จะจนไหมครับ เอ ไอ ก็ตั้งท่าจะ พร้อมแล้วนะครับ สร้างรูปอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ หงายเข้าไปครับลุกเข้าไปอีกนะครับผมอีกไม่กี่ทีเท่านั้นนะครับดูแบบนี้แล้วเนี่ยโคนมาแน่ๆ นะครับติดริมกระดานนะครับผมโอเคครับผม เอ ไอ ชนะไปนะฮะ ในแผ่นแผ่นนี้นะครับผม <coughs> นะครับต่อเกมต่อไปนะครับผม ผู้เล่นท่านนี้ชอบม้าซ้ายนะครับนะฮะถึงแม้จะเดินหมากสีดำเนี่ยเดินทีหลังอ่ะก็ยังจะเดินม้าซ้ายอยู่ แล้วก็มาดูแนวทางของท่านนี้กันนะครับท่านนี้นี่แต้มค่อนข้างเยอะเลยนะครับในเพลเคลนะครับ เอาละครับเตรียมความพร้อมของทั้งสองฝ่าย เวลาพอกันครับผมตอนนี้ผู้เล่นหมากดำมากกว่าด้วยเหลือเวลามากกว่า เอ ไอ นะ ต้องขออภัยเพื่อนสมาชิก เอฟ ซี นะครับ <laughs> ที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปอะไรเลยนะฮะช่วงนี้ต้องขออภัยจริงๆนะครับก็ทั้งเรื่องงานทั้งเรื่อง การเรียนการสอนสำหรับเด็กๆลูกๆหลานของเรานะครับในอนาคตแล้วก็ ช่วงนี้งานเยอะด้วยครับ สภาพแวดล้อมอากาศบ้านเราต่างๆอีเวนต์ต่างๆผมก็มาเรื่อยๆเลยนะครับ <laughs> โอเคมา <coughs> ยังไงก็ให้เพื่อนๆรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนๆนะครับก็ ระมัดระวังเรื่องฝุ่นละอองเรื่องความร้อนด้วยนะฮะตอนนี้อากาศบ้านเราเอาละครับโดนลงไล่โคนแต้มนี้โอ้โห ต้องขึ้นมาแล้วครับยังไงครับเม็ดไปนะครับเปิดหน้าขุนเลยนะครับ เอ ไอ ไม่กลัวตากดด้วยเป็นไงเปิดโอกาสให้คนถอยกลับนะเนี่ย โอ้โหแต่ไม่ดีนะครับถ้าถอยโคนกลับนี่เขาจะเอาเม็ดปิดไปไล่มาหรือเปล่าแต่ก็ไล่ไม่ได้อีกเอาละครับมีจังหวะกลับได้อยู่ หมากดำ คิดครับใช้เวลาคิดอยู่นะครับใช้เวลาเต็มที่ได้เลยนะครับอันนี้กินเปิดทางขึ้นไปอืมจะถอยไปกินโคนไหม อืมไปต่อเลยครับแต้มนี้นะครับ ไม่เสียฟรีนะครับโอ้แสดงว่า ได้กินแล้วเปิดลุกด้วยนะครับ double ลุกเลยนะครับหมากดำยังไงดีครับใจเย็นมากครับนะฮะหมากดำ เป็นผู้เล่นที่มีแต้มแล้วก็ ใจเย็นมากๆนะครับโอเคกินเข้าไป เอ ไอ นี่รีบตัดเลยนะครับ โอเคกินตัดหมดเลยครับเบี้ยตัวนี้ยังไงครับเนี่ยผูกมาไล่โคนต่อไม่ผูกนะครับถอยก่อน เอ ไอ บอกอยู่ไม่ได้เหมือนกันครับถอยให้โคนกลับมานะฮะ จะไล่ไหมครับผม เพราะตัวจะโดนไล่แล้วนะครับ อย่างครับใจเย็นมากนะครับ อือหือไก่ ตับขึ้นมาแต้มนี้นะครับ ตอนนี้ระยะทางค่อนข้างบีบแล้วนะครับสำหรับ เอ ไอ นะครับโดนโดนผู้เล่นหมากดำเนี่ย กดลงมาเรื่อยๆแล้วนะฮะ เวลาดีกว่าครับไม่ต้องกลัวอยู่แล้วครับเหลือเยอะกว่าเยอะนะฮะ ถึงแม้เวลาในเกมจะเหลือน้อยกว่าแต่ด้วยความเป็นจริงแล้วนะ ผู้เล่นหมากดำจะเป็นต่อเวลาอยู่สองนาทีนะครับผม ค่อยๆครับใจเย็นๆนะฮะหมากดำมีโอกาสตีได้นะครับ เรือพร้อมด้วยแล้วก็หมากก็ค่อนข้างที่จะ สูงกว่า เอ ไอ โดนกดแล้วฮะตอนนี้ แต่ เอ ไอ เวลาเขายังเหลืออยู่ต้องระวังด้วยนะฮะในจุดๆนี้ เอ ไอ เขาจะเดินเร็ว พยายามป้องกันไม่ให้เรือออกมานะครับหมากดำ ก็น่าจะยื้อเวลาได้เอาละครับต่อไปก่อนก็ได้เพราะว่าหมาก เอ ไอ ต่ำมากนะครับม้าก็ไปอยู่มุมกระดานเลยนะฮะ พร้อมจะลุยจะบุกก็ยังไม่มีเท่าไหร่นะครับเบี้ยก็ ขึ้นไปเหมือนจะยังทำอะไรกันไม่ได้นะฮะ เกมนี้เราอาจจะได้เห็น เอ ไอ แพ้อีกนะครับ <laughs> สะใจนะ เอ ไอ แพ้เนี่ย <laughs> หยอกๆนะครับผมเอาละครับไล่เม็ดแต้มนี้ยังไงดี ปล่อยไว้ครับผมเอาละครับโดดม้ามากินบ้าง กินลูกเข้าไป เอาละครับผม เอ ไอ มองว่าแต้ม นี้เนี่ยคุณค่อนข้างปลอดภัยนะครับ เอ ไอ เปิดให้กินเลยครับเอาละครับมาลุมกินนะครับเอาม้าแต้มนี้มาคล้องนะฮะ คล้องขุนแล้วครับ เอ ไอ เตรียมจะกินเบี้ยริมในอนาคตหรือเปล่า ไม่มีตาลุกคาดเนาะเอาละครับเอาละครับตอนนี้เวลาของผู้เล่น เอาละครับมาคล้องแต้มนี้เขามีเรือไปผูกอยู่นะฮะ มีเรือไปผูกอยู่ มาลุกก่อนนะครับ หมากดำมายังไงดีครับผม <coughs> จะขึ้นม้าไหมขึ้นม้ามาก็ยังไม่น่ามีอะไรเลยน่าจะต้องเซฟเบี้ยริมไว้ก่อนขึ้นม้ามาเลยนะครับโอ้โหแบบนี้อันตรายนะฮะ อันตรายนะครับผมนี่ลุกแบบนี้นี่เรือหายได้นะครับนี่ นะครับถ้าไปติดม้า ติดเรือเนี่ย ติดเข้ามาง่ามนี่นะครับโดนเลยนะครับเนี่ย เอาละครับมีตรงนี้จะมีแต้ม ลุมกินไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเอาละครับทางหมากดำก็ จะเอาเรือออกมาเล่นจะเอาโคนขึ้นมาช่วยเนี่ยจะทันไหมนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเอาละครับเรือมาแล้วจับกินโคนครับแต้มนี้นะฮะ โอ้โหต้องระวังเลยนะครับนี่ นะครับระวังเลยนะครับมีโอกาสลุกแล้วก็ไปโดนลุก นั่นไงครับเห็นไหมครับลุกคาดเรือฟรีไปแล้วครับ เอ ไอ เขาไวมากนะครับเอาละครับแต่เรามีแต้มตัวใหญ่อยู่นะครับ แต่ด้วยเวลาแล้วเนี่ยเราอาจจะเหลือไม่ทันนะครับสี่สิบสองวิสำหรับหมากสีดำนะครับ ครับมาพร้อมเลยนะครับเบี้ยหงายอะไรต่างๆเขาหนีขุนไปแล้วครับ เอ ไอ อ่า เอาละครับพร้อมจะเอาเรือออกไปอีกลำอันตรายเลยนะครับแบบนี้นะครับผม ครับตอนนี้นะครับหลุดต้องขออภัยด้วยนะครับผู้เล่นทาง หมากดำออกไปก่อนน่าจะยังต้องรอทั้งคู่นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอเวลาอีกประมาณสักสี่สิบวินาทีนะฮะให้โอกาส หมากสีดำหน่อยนะครับบางทีเน็ตอาจจะหลุดออกไป นะครับ จริงๆแล้ว เอ ไอ ผมถามแล้วว่าสามารถเปิดชื่อได้ไหม เอ ไอ บอกสามารถเปิดเผยชื่อได้แต่ก็ ไม่มั่นใจว่า ไอ ดี ผู้เล่นที่เป็นหมากสีดำอ่ะ เขาจะ ใครเป็นใครบ้างซึ่ง อาจจะต้องเซฟในจุดๆนี้ให้กับหมากสีดำด้วยนะครับเพราะว่า เอ ไอ เนี่ย เปิดเผยแต่ว่าในทางของผู้เล่นหมากสีดำเราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครใช่ไหมครับ แล้วอาจจะมี ไอ ดี ที่เป็นทำให้เกี่ยวข้องถึงเขาได้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องป้องกันไว้ผมอาจจะเซ็นเซอร์ไว้นะครับแต่ผมดูก่อนนะครับแต่ถ้า ไอ ดี ไหนที่แบบว่าไม่ไม่ ไม่ได้ไปสื่อถึงชื่อบุคคลนั้นๆได้หรือว่าเห็นแล้วร้องอ๋อเป็นใครเนี่ยผมอาจจะเปิดเผยเอาไว้ ตอนนี้จบไปแล้วนะครับเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ก็ ถ้ากับว่า เอ ไอ เมื่อกี้ชนะเวลาไปนะครับ มาเกมต่อมา หมากนี้เป็นยังไงครับแต่เรามาดูกันครับหมากดำเดินดีมากนะครับต้นกระดานนะครับขึ้นโคนขึ้นเม็ดสวยงามมากนะครับขึ้นหมากค่อนข้างป้องกันเลยนะ เอ ไอ มาม้าซ้ายแน่ๆหรือเป็นม้าเทียมเดี๋ยวเรามาดูโอ้โหเดินเบี้ยอย่างหมากฮอตเลยนะเป็นเบี้ย ดับเบิลยู นะครับอ้าว ม้าซ้ายเหมือนกันนะฮะในทางของหมากสีดำ เอ ไอ ยังซ่อนรูปอยู่เลยนะครับกินไปแล้วนะครับตอนนี้ เตรียมบุกเตรียมลุยนะครับทำลายหน้าเบี้ยกันหน้าดูนะครับ เอ ไอ ชิงตัดจังหวะม้าซ้ายเจอม้าซ้ายครับสนุกแน่นอน โดดมากินเลยครับโอเคขึ้นโคนผูกขุนติด เรือติดนะครับทิมไล่ม้ากินผูกเม็ดลุยขึ้นไปโอ้โหตอนนี้ม้าไปมั่งโอ้โหม้าสองฝั่งนี้โดดเป็นกุ้งเลยครับกินโคนโคนผูกอ้าวขุนผูกแบบแบบนี้นี่โคนยังไงครับเนี่ยโดนเรือจับเอาม้าถอยไปผูกนะครับแต้มนี้ โดดเบี้ยริมขึ้นไปนะครับ ค่อนข้างเซฟเอาแล้วครับกินแบบนี้นี่ยังไงครับนี่มีโอกาสหงายนะครับแต่ก็มันโดนไล่มาเหมือนกันนะครับเอาแล้วครับยันเอาไว้ก่อนไม่หงายแต่ยันเอาไว้อืม เป็นกลยุทธ์ที่เข้าข้างค่อนข้างดีครับกินเลยครับแต้มนี้โอ้โห ยังไงครับนี่ ยอมให้ยอมกินแล้วก็ในทางผู้เล่นหมากดำก็จะเป็นเบี้ยซ้อนแล้วก็เบี้ย เอ ไอ ก็ลอยลอยอยู่ ยังไงครับเนี่ยหมดเลยครับม้าเหลือแต่เรือนะครับเนี่ย หมากดำต้อง ต้องใช้ เม็ดนะฮะในการปูขึ้นไปนะครับ ทำเบี้ยคู่ให้ได้แล้วก็น่าจะเป็นต่อแต่โคนตอนนี้นะฮะ ต้องเสียจังหวะมามาผูกก่อนนะฮะอาจจะต้องใช้เรือกลางมาผูกโอเค มาแล้วครับ อือหือ หมาก เอ ไอ ห้าวเหลือเกินนะฮะขึ้นไปแบบนี้นะครับ แต่เม็ดหมากดำดีนะครับเบี้ยคู่กลางก็ดีนะครับถึงจะเป็นซ้อนกันอยู่เนี่ยถ้าได้คู่กันได้เมื่อไหร่ก็โอเคเอาแล้วครับ น่ากลัวเนี่ยแหละครับหมากโอ้โหไม่กินนี่ทิ่มเบี้ยลุยครับบังคับเลยครับแบบนี้แล้วก็พร้อมที่จะมีแต้มแบบว่า อะไรนะซ้อนเรืออีกนะครับต้องถอยโคนไปช่วยไหม หรือยังไงโอเคต่อเลยให้หมดไปเลยดีกว่าอือหือให้เบี้ยแต้มนี้ไปเลยครับ นะฮะโยนไปแต่ก็มีได้ไล่ม้าเป็นเบี้ยคู่แทนไปเลยนะครับ เอ ไอ นะไล่ม้ากลับ โอ้โห โอ้โหไปคล่อมอีกนะฮะโคนกินเข้าไป แล้วไปเจอจังหวะสุดท้ายไปกินคล่อมไล่ม้าด้วยนะฮะมันมันอะไรยังไงเนี่ย นะครับถึงแม้จะแลกเหมือนจะแลกกันตรงนี้หมดนะครับแพ้ไปก่อนนะครับยอมแพ้ไปนะครับแล้วก็ ออกไปแล้วนะครับ โอเคต้องขอขอบคุณนะฮะทั้งสองท่านเลยทั้ง เอ ไอ ด้วยแล้วก็ ผู้เล่นนะฮะ โอเคนะฮะ ก็ได้รับการติดต่อมาแต่เช้าเลยแล้วก็ <laughs> ไม่ได้เตรียมความพร้อมอะไรเอาไว้เลยมือถือผมเนี่ยก็หน่วยความจำเดี๋ยวผมต้องเช็คดูก่อนนะครับเดี๋ยวอีกสักเกมสองเกมเนี่ย อาจจะต้องเช็คหน่วยความจำนิดนึงนะครับ ว่ามือถือเราพร้อมไหม ม้าโยงขวาทั้งคู่นะครับผมอือหือ เอาละครับเป็นขุนวังในได้กันทั้งคู่นะฮะ แต่ว่าหมากดำยังไม่ได้เดินเบี้ยอ้าวแล้วครับเดินขึ้นมาแล้วครับกินกันตามสูตรตามตามที่เราเห็นเลยฮะ กินแหลกเลยครับตอนนี้ยันออกไป เดินหมากคล้ายกันเลยนะฮะ เอาละครับ อุตลุดกลางกระดานกันเลยครับ ไม่กินตีแผ่ขึ้นมานะครับ ลุมกดกินนะครับ โคนขึ้นมา ต้องถอยกลับไปผูกอีกไหม หรือจะยังไง โคนขึ้นไปเสริมแต้มนี้ครับ บุกไหมครับ หมากดำนะฮะ บุกได้เลยนะเนี่ย โคนมาอีกตัวจะขึ้นลุย บ่อโคนครับ แต้มนี้ โคนโดนจับแต้มนี้ยังไงดี จะบุกอยู่แล้วเนอะเอาเรือขึ้นมา เอาแล้วครับ เปิดโอกาสทีนี้เรือออกไปก็ทำอะไรไม่ได้ครับ เบี้ยโดนจับนะครับ โอเค เดินเดินให้ม้าผูกได้ ไปต่อม้าอีกครับ ก็ไม่กิน โอ้ย ผมพากไม่ทันนะครับ ตอนนี้เบี้ยโดนจับอยู่นะฮะ ต้อง ยังไงดีครับ แล้วก็มีกินสองด้วยครับ โอ้โห แต้มนี้นะครับ อาจจะ มีหลอกแต้มนี้นิดนึงนะครับ ม้าลุยยาวๆเลยครับ โอ้โห ม้าสองเลยครับ จับกินเบี้ยริมอีก ลักษณะแบบนี้นะครับ น่าจะต้องเอาออกไปก่อนเรือนะครับ ไม่งั้นอันตราย โอเค เบี้ยตัวนี้อีกครับ อือหือ จังหวะเขาเร็วขึ้นจริงๆนะครับ เขาทำอะไรเหมือนเขาจะเร็วนะครับ หมากดำยังไงต่อครับเนี่ย ถอยผูกนะครับ ถ้าเอาตัวนู้นมาผูกจะโดนไล่อีกนะฮะ กินเลยครับ ฟรีเลยฮะ ลุกไหม โอ้ไล่แต้มนี้ตากดด้วย โอ้โห เป็นไงครับเนี่ย ดูความ ดูความแสบของ เอ ไอ นะครับ หมากดำก็ ก็เดินดีแล้วนะครับผม ไม่เป็นไรครับ ใน Makruk เราเนี่ยนะครับ มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ มันสนุกได้เพราะความผิดพลาดเนี่ยแหละ เอาจริงๆนะ Makruk เราเนี่ย ไม่ว่าจะเกมอะไรก็แล้วแต่นะ มันมีความสนุกเพราะความผิดพลาด ความไม่สมบูรณ์แบบของเกมนั้นๆเนี่ยแหละ มันคือความสนุก ความบันเทิงอะนะครับผม โอเค มาดูกันต่อนะครับ เงื่อนไขยังเหมือนเดิมนะครับ เอ ไอ ต่อเวลาให้ใช้เวลาเพียง สามนาที ห้าต่อสาม เอาละครับ ผัดกันเลยครับ ไล่โดนไล่เหมือนกัน ถอยกลับนะครับ เอ ไอ โดนถอยกลับ นี้รู้แล้วครับว่าผู้เล่นหมากดำรู้แล้วว่าจะเกมนี้จะวางกลยุทธ์ยังไงนะฮะ ไม่บุ่มบามแน่ๆแล้วฮะ ดูทรงแล้วนะครับ เอาละครับผม ทีมสูงนะครับผม ขึ้นโคนไปผูกนะฮะ เท่าที่เราเห็นนะ เราจะเห็นได้ว่าเดี๋ยวนี้หมากค่อนข้างที่จะธรรมชาติมากขึ้นแล้วนะครับ เอ ไอ เดินหมากได้เหมือนคนเดิน แล้วก็คนเนี่ย ก็เรียนรู้จากการเดินของ เอ ไอ ได้มากขึ้นนะครับ นำหมากของ เอ ไอ มาประยุกต์ใช้เหมือนกัน เอาละครับ ม้าโดดแต้มนี้ไปลุมกินเบี้ยหรือเปล่า หรือจะกินม้าก่อนนะครับ สำหรับ เอ ไอ นะโอ้ถอยม้ามากินไม่ไม่ใช้โคนด้วยนะฮะ เอาละครับผมมีแต้มเรือนะครับ ทำลายอยู่นะครับ โอเค เบี้ยคู่แต้มนี้นะครับ อือหือ เสริมกันขึ้นไปอีกนะครับผม ทรงหน้าเบี้ยของ เอ ไอ จะค่อนข้างดีกว่านิดนึงนะครับ หมากดำก็พยายามที่จะ ละลายตรงนี้ออกไปนะครับโอเคมีแต้มกินแต้มลุกคาดอีกนะต้องระวังด้วยนะครับโอเค เอาเรือออกไปแล้วจะไปไล่ไปไล่โคนอีกแล้วนะครับอืม ปิดไปแล้วครับฝั่งขวาของหมากดำ ขึ้นไหม ถอยไปมีหงายอีกนะครับโอ้โหแล้วเดี๋ยวจะไปหงายไปทิ่มไล่เรืออีกหรือเปล่านะฮะ กินเบี้ยริม เอามาไปผูกก่อนแบบนี้นะครับขึ้นไปไล่เม็ดผูกด้วย เอาเม็ดต่อเอามาขึ้นไปยังไงครับเนี่ย ยอมไม่กินสองนะครับ เอาอย่าเอาม้ามาครับผมโยนให้โคหรือเพื่อที่จะเอาเบี้ยหงายคู่อืม กินเข้าไปแต้มนี้นะครับม้ากิน ไปหงายอีกนะครับโคน หงายกินฟรีเหรอโอ้กินไม่ได้นะครับผมตอนนี้นะครับต้องกินม้าเท่านั้นนะครับโอ้มีแต้มลุกค่าแต้มนี้อีก ถอยมาเปิดลุกด้วยนะครับโอ้โหจังหวะนี้เดินขุนมาหน้ามากินเปิดลุกขึ้นไปอีกนะครับ ยังไงต่อครับเนี่ยไปลุกแต้มนี้โอ้โหอะไรกันเนี่ยผมโอ้โหทำไมมันชุลมุนอยู่กระจุกนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูตรงนี้นิดนึงนะครับโอ้โหผู้เล่นถึงกับยอมแพ้ไปเลยนะครับผมต้องต้องไปแล้วครับยอมรับในสปิริตผู้เล่นหมากดำนะครับไม่ไหวกดยอมเลย โอเค ก็ ตอนนี้ว่างอยู่ด้วยนะครับเกมคู่สู้ ก็ อาจจะต้องขอพักก่อนนะครับผมเองปวดท้องแล้วด้วยนะฮะ แล้วก็ เอ ไอ ก็ พักเหมือนกัน สำหรับวันนี้นะครับคลิปอาจจะสั้นไปนิดนึงนะครับ แล้วผมจะขออนุญาตไปดูก่อนว่าคลิปนี้เป็นอะไรยังไงได้บ้างนะครับมีตรงไหนต้องแก้ไขไหม แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับวันนี้ สวัสดีครับผม